สวัสดีครับพี่น้องอุดรธานีครับ เสียงแหบเสียงแห้งครับพี่น้องขอไปหลายๆครับ อยู่ดีไม่แห้งกันครับพี่น้องบอกว่า จบแบบเท่ๆครับผลงานเพลงนมโจครับ ขอบคุณหลายๆครับ มือเจ้าสิไป จะพอ เทพง
ที่ข้าวข้าดองความสุขเสียตา คนที่นา กลายเป็นโต เมื่อเจ้าไปดี เป็นเจ็บสักไปหลังใจคนดาวจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเขาคือลบเจ้า จาก จบแบบเท่ๆอย่ารอเรื่องความมาสอง ยินดีน้ำเขา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี จี นะคะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดเพนสิมาเว้าเรื่องเล่าวของบอสโจนะคะ หลังจากมีการทำการแสดงเสร็จสรรพนะคะ ตรงนี้บอสโจเองก็ได้ขอบบุญขอบคุณนะคะ แล้วก็ได้พูดไปถึงจินตลาพูนลาภนะคะ ซึ่งการขึ้นทำการแสดงของบอสโจเมื่อคืนนี้ก็เป็นที่น่าเห็นอกเห็นใจบอสโจเนาะพี่น้องเนาะในช่วงกลางเว้นก็คือได้ไป อ่าเดี๋ยวเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนหน้าคือมื้อหนึ่งมื้อวานนี้จังซี่เนาะพี่น้องก็คือเพิ่นได้ไป บันทึกเสียงเพลงสวยปังกังนำคลินิกนะคะ เพิ่นก็ได้ไปใส่เสียงแบบเต็มที่นะคะพี่น้องจนซุ้มเสียงขาดหายนะคะ ก็คือข้อแหบข้อแห้งไปเลยทีเดียวนะคะพอมาถึงมืองานบาดนี้พี่น้อง เพิ่นเองก็ได้ไปทำแสดง เอ็ม วี นะคะพี่น้องอยู่ที่คลินิกกังนำนะคะ อยู่ที่เส้นทันนะคะ ถือว่าเป็นมือที่เพิ่นมาแสดงอยู่อุดรนะคะ เพิ่นก็ได้ไปทำการ ไลฟ์สดพร้อมนะคะ ก็คือไปแสดง เอ็ม วี แล้วพ่อเพิ่นก็ไปไลฟ์สดนะคะ เปิดตัวสินค้าตัวใหม่ของกังนำพร้อม เพราะว่าถือว่าพ่อลูกคู่บุญเพิ่นได้รับ เป็นพรีเซนเตอร์ตลอดหนึ่งปีเซ็นสัญญาครบถ้วนนะคะ ก็ถือว่าเพิ่นไปทำงานอีกส่วนหนึ่งในการเป็นพรีเซนเตอร์กันแล้วกันนะคะ พี่น้อง บาดนี้มาทำการแสดงบอสโจเองก็ซุ่มเสียงขาดหายพี่น้อง ตรงนี้ก็ เพิ่นก็ได้ร้องเพลงแค่เพลงเดียวเนาะพี่น้องเนาะไปบ่ได้พี่น้องความหมายก็คือเป็นที่น่าประทับใจก็คือบอสโจเพิ่นบอกว่าบ่ออกมาก็บ่ได้ถือว่าเป็น เรื่องราวของการตอบแทนพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นั่นล่ะถ้าบ่ออกมาเพิ่นก็สิถามหาประมาณนั้นนะคะบอสโจเองเพิ่นก็เลยได้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะโพสต์ถึงจินตลาว่าจังซี่พี่น้อง สำคัญมาก ที่ขาดไม่ได้เลยคืนวันนี้ก็คือศิลปินรับเชิญพี่น้องเพิ่นว่ามาร่วมสร้างความสุขให้กับแฟนๆหน้าเวทีและแฟนๆในกลุ่มปิดสาวน้อยนั่นก็คือพี่จินตลาพูนลาภเพิ่นว่า กับความฮักแพงจากใจจริงๆครับเพิ่นว่านะคะศิลปินรุ่นใหญ่นะคะ รุ่นครูนะคะดูดีมีสง่านะคะออร่ายังเปล่งประกายนี่เป็นเรื่องจริงที่บอสโจเพิ่นบรรยายออกมาแอเพ่นได้ไปเห็นแล้วโอ้ยแอเพ่นก็ได้ถ่ายรูปนำเพิ่นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะผลงานหน้าเวทีบ่ต้องพูดถึงนะคะตรงนี้บอกเลยว่าคุณภาพเต็มแก้วยังเต็มแก้วเหมือนเดิมนะคะ กับวันนี้ฉลองหนึ่งมาแรงหนึ่งล้านวิวนะคะพี่น้องปัจจุบันยังแล่นอยู่เลยยังมาแรงสุดๆอยู่นะคะตอนนี้ก็ยังไหลตลอดนะคะนี่คือพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุดยอดอีหลีพร้อมกันนี่กระทั่ง เอฟ ซี ของจินตลาพูนลาภเพิ่นนำมาละเนาะพี่น้องบอสโจเองเพิ่นก็มีมาไล่พร้อมมือนี้ก็เลยจาก อ่าพี่หักนะคะจากทางเมืองนอกเมืองหน้าเนาะพี่น้องเนาะร่วมแสดงความยินดีกับบอสโจนะคะที่เพิ่นได้รับความร่วมมือจากจินตลาพูนลาภเพิ่นได้มาเยือนเมืองอุดรโดยบ่ได้แจ้งโดยบ่ได้ถือว่าบ่ได้ มีการอ่าบอกกับ เอฟ ซี ล่วงหน้าประมาณนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นการบอกกันแบบจ่อๆเนาะพี่น้องเนาะพอรู้มือรู้เว้นหลังจากติดหนึ่งมาแรงก็ได้พูดคุยทางไลฟ์สด จินตลาพูนลาภก็รับปากเลยทันทีเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มาพบพ่อพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องทางอุดรธานีในมือคืนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวที่น่าชื่นชมยินดีและถือว่าเป็นโอกาสของชาวอุดรเนาะพี่น้องเนาะสำหรับท่านใดที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะก็ขอให้สุผู้สุคนมีความสุขความเจริญและก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดเพนนะคะพร้อมกันนี้ก็คืออ่าคอมเมนต์เข้ามารัวๆแสดงความคิดเห็นกับจินตลาพูนลาภนะคะที่เขามาฟิตมาลองเพลงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงความคิดเห็นร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดเพนนี่แหละนะคะพร้อมกันนี้ก็แชร์ออกไปพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน เอ บี จี เด้อพี่น้องเด้อแอดเพนเองก็มีอ่าคลิปเล็กๆนะคะหรือว่าอะไรมาฝากมาตอนพ่อๆแม่ๆนะคะอย่าลืมถ่ายคลิปนี้แอดเพน มีศิลปินดังพ่อลูกคู่บุญเพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ เชิญติดตามรับชมนะคะ ก็คือขอขอบบุญขอบคุณไปทางบอสโจนะคะ เพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพนแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางน้องอุ๋งอิงนะคะ น้องอุ๋งอิงก็ได้ฝากช่องให้แม่แล้วนะคะ พี่น้องขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อนะคะ ขอบคุณอีหลาหน่อยนะคะ เชิญติดตามรับชมนะคะเฮงๆปังๆสุขสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้แล้วนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ